สวัสดีครับทุกคนผมณัฐพงศ์วงศานะครับ ผมศึกษาอยู่ในระดับชั้นปริญญาตรีมหาวิทยาลัยธนบุรี วิทยาเขตภาคเหนือ คณะบริหารธุรกิจสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับประวัติของนกหัสดีลิงกันนะครับ ผมจะมาเล่าประวัตินกหัสดีลิงคร่าวๆให้ทุกคนฟังกันก่อนนะครับ เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปี มีฤาษีสามตน ได้ช่วยกันใช้วิจาฮ้องนกหัสดีลิงออกมาจากป่าหิมพานต์เมื่อไปกาบเอาหอยสัง ที่ปื้นน้ำมหาสมุทรเอามาเป็นแบบในการสร้างเมืองนครหริบุญชัยเฮานะครับ ประวัติคร่าวๆของนกหัสดีลิงก็มีประมาณนี้ครับ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพและเข้าใจมากขึ้น ผมจะพาทุกคนไปรับชมแอนิเมชันเกี่ยวกับประวัตินกหัสดีลิงกันครับ นกหัสดีลิงเป็นนกอาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ มีปีก มีหางเหมือนนก แต่หัวเหมือนช้าง มีงวง มีงาเหมือนช้าง มีขนาดตัวที่ใหญ่ มีพละกำลังมหาศาล เทียบเท่าช้างสารห้าตัว มีกำลัง มีอำนาจ และมีความสามารถ เป็นหัวหน้าของสัตว์กลุ่มนันทิกา ปกครองนกชนิดอื่นๆอยู่ในกลุ่มของตนเอง ย้อนไปเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อน บนแผ่นดินล้านนา มีฤาษีสามตน ตนที่หนึ่ง ฤาษีวาสุเทพ ตนที่สอง ฤาษีสุทันตะ ตนที่สาม ฤาษีอนุสิทธิ์ ฤาษีทั้งสามตนนี้มีหน้าที่ช่วยกันวางรากฐานเมืองละปูน ได้ใช้วิชาช่วยกันฮ้องนกหัสดีลิงค์ออกมาจากป่าหิมพานต์ และได้มอบหมายหน้าที่ให้นกหัสไปกาบหอยสังข์ที่อยู่ปื๊นน้ำมหาสมุทร เพื่อนำมาเป็นต้นแบบในการสร้างเมืองละปูน เมื่อนกหัสดีลิงค์ได้นำเอาหอยสังข์มาให้เหล่าฤาษีได้สำเร็จ จากนั้นเหล่าฤาษีได้ใช้ไม้เต๊าขีดเส้นแดนของเมืองตามขอบรูปร่างของหอยสังข์ กลายเป็นแผ่นดินที่ปูดนูนขึ้นและมีน้ำล้อมรอบ นี่จึงเป็นที่มาของผังเมืองละปูนหริภุญชัยสมัยโบราณ สุดท้ายนี้ นกหัสดีลิงค์นั้นเป็นสัตว์ที่มีพละกำลังมากมหาศาล ถึงขั้นสามารถบินไปส่งดวงวิญญาณผู้วายชนม์ถึงสรวงสวรรค์ก็ยังได้ อีกทั้งยังแสดงให้เห็นถึงความมีบุญบารมีของผู้ตายที่มีเหนือกว่านก จึงสามารถอยู่บนหลังนกนั้นได้ หากสิ้นชีวิตลงจะมีนกประเภทนี้มากาบศพไปทิ้งไว้ที่อื่นหรือภพภูมิอื่นๆ โดยบ่ต้องมีการจัดงานศพในโลกมนุษย์นั่นเอง